สวัสดีค่ะ Topsibian การค้นพบส่วนใหญ่ที่เรานึกถึง มักเป็นพวกของโบราณ หรือไม่ก็สิ่งแปลกๆผิดที่ผิดทาง แต่ใครจะไปรู้ว่าอยู่ดีๆ ก็ไปพบกับสิ่งของ อาวุธยุทโธปกรณ์ ที่ใช้ในช่วงปี 1939 ถึง 1945 เข้าให้ ตั้งแต่รถถัง ระเบิด ไปจนถึงเรือดำน้ำขนาดใหญ่เลยล่ะ ส่วนที่เหลือจะเป็นอะไรเซอร์ไพรส์ชาวโลกแค่ไหน พร้อมแล้วก็ไปสืบกันเลย รถถังสะเทินน้ำสะเทินบก ประเดิมกันด้วยการตามหาของหายค่ะทุกคน และนี่ก็คือยานสะเทินน้ำสะเทินบกบัฟฟาโลพาหนะของกองทัพที่ถูกนำมาใช้กู้ตลิ่ง ที่พังลงจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในโคแลนด์เมื่อปี 1947 ดูเหมือนจะเป็นเรื่องดี แต่กลายเป็นว่า1ใน 30 คันประสบเหตุถูกน้ำพัดหายไปซะงั้น จนล่วงเลยมากว่า 75 ปี ชาวนาคนหนึ่งในลินคอนเชอร์ก็ขุดพบเจ้านี่เข้า โดยมันจมอยู่ใต้ดินลึกเกือบ10 เมตร เลยต้องขอความช่วยเหลือจากอาสาสมัครกว่า 50 คนขุดมันขึ้นมา ใช้เวลานานกว่า 5 วัน ถึงจะอัญเชิญมันขึ้นมาได้สำเร็จ ท่ามกลางฝรั่งมุงเป็นจำนวนมากที่อยากเข้ามาเห็นกับตา คุณพี่แดเนียลแอปปอตกล่าวว่า เขาจะไม่นำซากพาหนะดังกล่าวไปจำหน่ายแน่นอน และตั้งใจนำมาซ่อม เพื่อจัดแสดงเป็นอนุสรณ์ในโคแลนด์ต่อไป B-24D 120CO Liberator รับงานขุดลอกเป็นเหตุแท้ๆ เลยทำให้บริษัท Hall Contracting พบกับสิ่งสุดเหลือเชื่อ นั่นคือซากเครื่องบินจมสันดอนอยู่ใกล้กับเกาะไซบาย สืบไปสืบมา พบว่ามันเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด B-24D 120CO Liberator หมายเลข 4240981 ที่ขับไปทำภารกิจทิ้งระเบิดที่ออสเตรเลียเมื่อปี 1943 แต่ก่อนจะได้ทิ้งระเบิด นักบินกลับเจอสภาพอากาศเลวร้าย จนหลงทางไปถึงตอนใต้ของนิวกินี แถมยังซวยอีกขั้น เชื้อเพลิงดันหมดกระทันหันจนต้องลงจอดฉุกเฉินทำให้เสียการควบคุม ถลายตกไปอยู่ในโคลน และแน่นอนว่าเสียหายเบอร์นี้ก็ไม่มีใครกล้ากู้กลับมา จึงถูกทิ้งเป็นซากในช่องแคบทอเลส และสามารถมองเห็นได้ในช่วงน้ำลงจนถึงปัจจุบัน ส่วนใบพัดและปืนกลถูกนำไปเก็บไว้ในอนุสรณ์สถานบนชายฝั่งซันชายของรัฐควีนส์แลนด์แทนค่ะ อาวุธปืน เพราะการตกปลาแท้ๆ เลยทำให้สองพ่อลูกจากอังกฤษคู่นี้ ไปพบสิ่งสุดสะพรึงเพียบ นับแล้วไม่ต่ำกว่า 30 ชิ้นเลยทีเดียว โดยหลังจากทั้งคู่ยกคันเบ็ดขึ้นมาจากเกรเล็ก ก็พบกับอาวุธปืนสารพัดรูปแบบ สภาพสนิมเขรอะเอาเรื่อง แน่นอนว่าของอันตรายแบบนี้ ต้องแจ้งคุณตำรวจ เอ้ย ตำรวจสิคะ หลังจากทีมนักประดาน้ำมาขุดลอกบริเวณดังกล่าว ก็พบว่ามีอาวุธปืนมากกว่า 80 ชิ้น รวมไปถึงปืนกลมือ VZ.25 ปืนไรเฟิล M16 และ FNCLA เป็นต้น จากการตรวจสอบ พบว่าอาวุธน่าจะมีอายุย้อนกลับไปราวๆ 50-60 ปี และอาจถูกทิ้งหลังจากสู้รบในปี 1945 ก็ได้ แต่อยู่ดีๆจะเอามาทิ้งทำไมตั้งเยอะ มันต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังแน่ๆ เอานักสืบโซเชียลทำงานได้จ้า ระเบิดมือ ฟลอริดาไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ เพราะมีสามีภรรยาคู่หนึ่งไปตกปลาที่แม่น้ำ แล้วบังเอิญตกได้ระเบิดมือแทนที่จะได้ปลา แทนที่จะเก็บไว้เพื่อให้เจ้าหน้าที่มาเก็บกู้ พวกเขากลับเอาติดตัวไปที่ร้านทาโก้เบลในเมืองด้วย สร้างความแตกตื่นให้กับผู้คนที่พบเห็นเป็นอย่างมาก เพราะกลัวมันจะบึ้มซะเหลือเกิน ต่อมามีการแจ้งให้ตำรวจไปตรวจสอบ ซึ่งเจ้าหน้าที่ยืนยันว่ามันเป็นระเบิดมือที่ใช้ในช่วงปี 1945 จึงส่งต่อให้หน่วยเก็บกู้ระเบิดนำไปทำลายทิ้งต่อไป แหม ขึ้นชื่อว่าระเบิดจะใช้งานได้หรือไม่ได้ มันก็สร้างความหวาดเสียวได้อยู่ดี แต่เอ๊ะ ไหนๆก็ใช้การไม่ได้แล้ว จะขายเป็นเศษเหล็กได้สักกี่บาทนะ วัตถุระเบิด ทำเอาประชาชนคนฮ่องกงหวาดเสียวไปตามๆกัน เมื่อคนงานในไซต์งานก่อสร้างสถานีรถไฟใต้ดิน เกิดไปพบวัตถุระเบิดที่ผลิตในสหรัฐขนาด 450 กิโลกรัม ปักฝังดินอยู่เข้าให้นะสิ งานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเร่งปิดถนน อพยพผู้คนออกจากพื้นที่ทันทีเพื่อความปลอดภัย ซึ่งนักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเผยว่า ฮ่องกงเคยเป็นจุดทิ้งระเบิดของกองทัพสหรัฐเมื่อปี 1941 จากการสู้รบอันดุเดือดระหว่างกองกำลังญี่ปุ่นกับฝ่ายสัมพันธมิตร เลยคาดว่านี่อาจจะเป็นสิ่งที่หลงเหลืออยู่จากยุคนั้นมาก็ได้ แต่โชคดีที่ว่าการเก็บกู้ของที่ระลึกที่เขาฝากเอาไว้ให้เป็นไปด้วยดี ไม่มีตูมตามให้ตกใจแต่อย่างใด ที่น่าห่วงคือ มันยังมีหลงเหลืออยู่ตรงไหนอีกไหม จะได้กู้ออกไปทีเดียวไม่เสียวกันอีกไง หลุมหลบภัยทางอากาศ ในช่วงการสู้รบระหว่างสัมพันธมิตรกับฝ่ายอักษะ ซึ่งได้แก่เยอรมนี อิตาลี และญี่ปุ่น มีการใช้เครื่องบินรบทิ้งระเบิดใส่เป้าหมาย แต่ก็แอบพลาดเป้า สร้างความเสียหายให้กับประชาชนทั่วไป จนทำให้หลุมหลบภัยสารพัดรูปแบบเกิดขึ้นมา แต่ครั้งนี้เซอร์ไพรส์หนักมาก เมื่อคนงานก่อสร้างบังเอิญขุดพบเข้าขณะ renovate ในพื้นที่บ้านแห่งหนึ่งในแบรดฟอร์ด เมื่อปี 2019 ในระดับความลึกราว 1.8 เมตร และคาดว่าน่าจะถูกใช้ในช่วงปี 1939 ถึง 1945 เพื่อป้องกันการโจมตีจากกองทัพเยอรมัน แม้จะไม่ได้ยืนยันว่าเป็นของจริง 100% แต่ทำเอาคนพบตื่นเต้นไม่น้อยเลยล่ะ นอกจากนี้ยังพบโครงสร้างเหล็กลูกฟูกรูปครึ่งวงกลม วางลึกลงไปใต้ดินเล็กน้อย ด้านบนคลุมด้วยดินอีกหลายแห่งทั่วประเทศ รวมๆแล้วกว่า 3 ล้านแห่ง เป็นการการันตีว่าทรงนี้ได้รับความนิยมจริง แต่ถ้าทุกที่สงบตั้งแต่แรก สิ่งเหล่านี้ดีไม่ดี อาจจะไม่มีเลยก็ได้ เรือดำน้ำ I-124 หลังจากกองทัพญี่ปุ่นส่งเรือดำน้ำ I-124 ไปปฏิบัติภารกิจวางทุ่นระเบิดและโจมตีเรือศัตรู นอกชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของออสเตรเลียในช่วงปี 1942 แต่ไม่สำเร็จ เพราะถูกกองทัพเรือของออสเตรเลียแกะรอยได้ จนเกิดปะทะกันอย่างดุเดือด และถูกโจมตีเสียหายอย่างหนัก จนเรือจมลงสู่ก้นทะเลพร้อมลูกเรือทั้งหมด จนกระทั่งปี 1972 ชาวบ้านในวานูอาตู ก็ไปพบซากเรือดำน้ำลำดังกล่าวเข้า โดยมันอยู่ห่างจากชายฝั่งเมืองดาวิน ไปราว 90 กิโลเมตร ตอนแรกกะว่าจะนำของในเรือไปขาย แต่กลายเป็นว่าถูกทิ้งระเบิดใส่ซ้ำ จนพังยับเยินเกินเยียวยา หลังจากนั้นเป็นต้นมา ทางการออสเตรเลียจึงออกกฎหมายปกป้องการถูกทำลายซ้ำ ด้วยการไม่ให้นักดำน้ำเข้าถึงตัวซากเรือ แต่สามารถรับชมได้จากเทคโนโลยี VR แทนค่ะ เหรียญเงินในซากเรือ การเจอเงินไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตื่นเต้นได้เสมอ อย่างในปี 2011 Deep Ocean Search ถูกมอบหมายในการค้นหาตรวจสอบพื้นที่ 700 กิโลเมตร ทางตอนใต้ของมหาสมุทรแอตแลนติก ก็พบกับเหรียญเงินจำนวนมากภายใต้ซากปรักหักพัง ของเรือ SS City of Cairo ที่ระดับความลึกถึง 5,150 เมตร หลังจากลองประเมินมูลค่า ทุกคนแทบยกมือทาบอก เพราะประมาณกันไว้ที่ราวๆ 1,700 ล้านบาท หลังจากตรวจสอบ พบว่ามันคือเหรียญเงินที่ใช้ในการพัฒนาอาวุธ และบำรุงกองทัพในปี 1942 ที่ขนส่งจากมุมไบไปยังสหราชอาณาจักรเพื่อส่งให้กระทรวงการคลังอังกฤษ แต่ระหว่างทางถูกเรือดำน้ำเยอรมันโจมตี จนเรือลำนี้จมสู่ใต้ทะเล ปัจจุบันเหรียญเงินทั้งหมดได้รับการเก็บกู้เสร็จสมบูรณ์ในปี 2013 และถูกส่งคืนให้ทางกระทรวงการคลังของสหราชอาณาจักรต่อไป ซากเรือพิฆาตสัญชาติอเมริกัน เรือรบอาจจะมีขนาดใหญ่โต แต่ก็สามารถสูญหายได้ง่ายมาก หากถูกโจมตีจนจมลงใต้ทะเล หนึ่งในเคสนั้นก็คือเรือพิฆาต USS Johnson DD 557 ของกองทัพสหรัฐ ที่จมลงระหว่างการสู้รบอย่างดุเดือดในยุทธการที่อ่าวเลเต้เมื่อปี 1944 โดยลูกเรือทั้งหมด 341 นาย มีเพียง 141 ชีวิตเท่านั้นที่รอดจากเหตุการณ์ครั้งนั้นมาได้ ผ่านไปกว่า 70 ปี ทีม Research Vessel Petrel ได้พยายามค้นหาเรือซึ่งจมอยู่ใต้ทะเลด้วยโดรนค้นหา ก็ตรวจพบซากเรือที่ระดับความลึก 6,200 เมตร ใกล้กับเกาะมาซาของฟิลิปปินส์เข้าให้ โดยสันนิษฐานว่าอาจเป็นเรือ USS Johnson แต่ทั้งนี้ก็ต้องพิสูจน์กันต่อ ซึ่งหากเป็นเรื่องจริง อย่างน้อยก็ทำให้ครอบครัวของลูกเรือรู้สึกดีขึ้นไม่น้อยเลยทีเดียว ซากเครื่องบิน IGE-13A การดำน้ำชมซากเรือใต้ทะเลก็คงเป็นเรื่องธรรมดา แต่ที่หมู่เกาะปาเลาทำเอาทุกคนประหลาดใจ กับซากเครื่องบินที่ใช้ในการต่อสู้ปี 1941 ถึง 1945 จำนวนมากใต้น้ำ ทั้งหมดนี้ถูกพบโดยชาวประมงเมื่อปี 1994 และหนึ่งในนั้นมีเครื่องบิน IGE-13A ของกองทัพเรือญี่ปุ่น ซึ่งถูกใช้ในภารกิจสอดแนมและโจมตี อยู่ห่างจากฝั่งของเกาะปาเลาไปราวๆ 12 เมตร แต่ที่น่าแปลกใจคือ ไม่มีรูกระสุนหรือร่องรอยความเสียหายจากขีปนาวุธ จึงคาดว่าไม่น่าถูกฝ่ายตรงข้ามสอยจนร่วง แต่เกิดจากการขัดข้องทางเทคนิค หรือเชื้อเพลิงหมดมากกว่า ส่วนเหตุผลที่มันมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็ยังเป็นปริศนาให้ทุกคนขบคิดกันต่อไปยาวๆค่ะ ซากเรือดำน้ำเซนโตกุ I-400 ของอะไรก็ตาม หากหายไป บางครั้งเวลาไม่ได้หา มักจะเจอเสมอ เหมือนอย่างเคสของซากเรือดำน้ำเซนโตกุ I-400 ที่หลังจากพลาดท่าเสียที ถูกกองกำลังสหรัฐยิงตอร์ปิโดใส่ ก็จมหายสาบสูญไปตั้งแต่ปี 1946 จนกระทั่งเมื่อปี 2013 นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาวาย ได้ลงไปสำรวจน่านน้ำมหาสมุทรแปซิฟิก ก็บังเอิญพบซากของเซนโตกุที่ว่ากันว่าหายไป นอนสงบนิ่งอยู่บริเวณนอกชายฝั่งฮาวาย ที่ระดับความลึกราว 700 เมตร ที่ตลกไปกว่านั้นคือ มีข้อมูลว่าสหรัฐพยายามค้นหาเรือดำน้ำลำนี้ด้วย เพราะไม่ต้องการให้เทคโนโลยีของมันตกไปอยู่ในมือของโซเวียต แต่ก็หาไม่เจอนานกว่า 60 ปี จนถูกพบโดยไม่คาดคิดทั้งๆที่อยู่ใกล้มือนี้เอง แหม ความบังเอิญเป็นเหตุสังเกตได้สินะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSib Box โฉมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย